นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศล ที่พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบายนะ คืนนี้ก็ เป็นคืนของวันที่สิบ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การปฏิบัติธรรมของเรา เดินทางมาเลยครึ่งแล้ว เหลือเวลาอีกกี่วันนะโยม สองวันเนาะ วันสุดท้ายไม่ต้องนับหรอกวันสุดท้ายไม่ได้ทำอะไร ลากรรมฐานเฉยๆโยมรู้จักยมพบาลไหม รู้จักหรือเปล่ายมพบาลออกหนังสือพิมพ์นะ ที่เขาไปตั้งตรงนั้นบ้างตั้งตรงนี้บ้างแล้วเขาไม่ให้ตั้ง คนที่อยู่ใกล้ก็กลัว เคยได้ยินเรื่องจดหมาย เตือนจากยมพบาลไหม ใครได้รับบ้างจดหมายเตือนจากยมพบาลนะ มีเรื่องเล่าว่านะ มีผู้ชายสองคนคนแก่คนหนึ่งคนหนุ่มคนหนึ่ง ตายแล้วก็ไปตก ยังไม่ทันตกนรก เวลาตายนะก็จะมีประตู สำหรับพิจารณา โยมเคยดูหนังไหมเรื่องยมพบาลนะ หนังเรื่องอื่นก็จะมีนะ ตายไปแล้วก็จะมียมพบาล คอยสอบถามว่า เคยทำบุญอะไรมาบ้าง เคยทำบาปอะไรมาบ้าง แล้วก็จะมีเขาจดไว้ ที่เขาเล่าก็คือว่า ถ้าเป็นบุญนี่ก็จะจะลึกลงในแผ่นทองคำถ้าเป็นบาปล่ะก็จะเลือกจะลึกลงใน หนังสุนัขดำหรือว่าหนังหมาดำ ก็เล่าไว้อย่างนั้นนะ ก็ผู้ชายคนแก่นะ ถึงเวลาพิจารณาสอบถามโยมพบาลก็ถามว่า ตอนที่เกิดมาในเรื่องเมื่อมนุษย์นะทำความดีอะไรบ้างนะทำความชั่วอะไรบ้าง ความดีก็ทำน้อยนะ ความไม่ดีก็ทำมากแล้วก็ประมาทด้วย แล้วก็โยมพบาลก็ตัดสินว่า เอาไปลงนรก นรกขุมที่อาจารย์สว่างเทศคืนที่แล้วนั่นแหละขุมเดียวกัน มีกี่ขุมก็ว่ากันไปนะ พอลงนรกแล้วผู้ชายคนแก่ก็บอกว่า ในสมัยที่เป็นคนนั่นน่ะทำไมโยมพบาลไม่เตือนผมก่อน ไม่ให้สติก่อน โยมพบาลก็บอกว่า ท่านนะเป็นคนที่มีเมตตาเตือนทุกๆคน เตือนอย่างไรนะโยมพบาลก็เล่าให้ฟังว่า ตอนตอนที่ท่านโยมคนนี้อายุประมาณห้าสิบ วันหนึ่งขณะที่อ่านหนังสืออยู่นั่นนะ ตาเขาเนี่ยเห็นหนังสือจริงๆ แต่พอดูไปดูไปตัวมันเลือนเลือนเลือนไป อ่านไม่ได้ นะรุ่งเช้าขึ้นลูกสาวก็พาไปตัดแว่นแล้วกลับมาอ่านได้ โยมพบาลก็บอกว่านั่นแหละ เป็นจดหมายฉบับที่หนึ่ง ใครได้รับจดหมายโยมพบาลบ้างฉบับที่หนึ่งนะ อาจารย์ก็ได้ตั้งนานแล้วนะจดหมายฉบับนี้นะ เตือนให้เราว่าไง แก่แล้ว นะชราแล้ว นะหรือว่าใกล้มรณะแล้ว อันนี้ฉบับที่หนึ่งนะโยมพบาลแจ้งให้โยมผู้ชายฟัง และฉบับที่สองล่ะครับ ฉบับที่สองโยมพบาลก็บอกว่า เมื่อโยมนะอายุได้หกสิบ ลูกสาวจัดงานเลี้ยง ด้วยความละโมบ นะ กินไก่ที่เขาย่างมาให้ ฟันเราใช้งานไปเยอะ วันนั้นปรากฏว่าฟันหัก รุ่งเช้า ลูกก็พาไปใส่ฟันใหม่ นั่นเป็นฉบับที่สอง เรายังหนุ่มยังสาวอยู่เนาะ ฟันคงจะไม่เคยหักนะ แต่ว่าคนแก่คนเฒ่านี่เคยหักแล้วถ้าฟันหักเมื่อไหร่นั่นก็เป็นจดหมายเตือนจากโยมพบาลฉบับที่สอง ฉบับที่สามละอยู่มาไม่นานเนี่ย บอกว่าโยมคนนี้ก็ ผมก็จะเริ่มงอก ผมงอกก็เป็นจดหมายยมพบาลฉบับหนึ่งนะโยมนะ มาบอกว่าเราแก่แล้ว นะอะไรควรทำก็ให้ทำในความดี ความชั่วอะไรที่ทำอยู่เป็นประจำก็ให้ละ เนี่ยเป็นจดหมายเตือนจากยมพบาลนี่สำหรับคนแก่เนาะ คนหนุ่มล่ะ คนหนุ่มท่านก็บอกว่าท่านก็เตือนเหมือนกัน บอกให้เด็กหนุ่มคนนั้นว่าเธอระลึกถึงสิ ตอนที่เธออายุยี่สิบกว่านั่นน่ะ เพื่อนของเธอน่ะ เขาเรียกว่าเพื่อนเกิดพร้อมกัน อยู่บ้านใกล้กัน ได้ตายลงไป อันนี้เธอยังจำได้ไหมเด็กคนนั้นก็บอกว่าจำได้ นั่นแหละเป็นจดหมายฉบับที่หนึ่ง บอกให้เด็กคนนี้รู้ตัวว่า คนเราเกิดมานั้นน่ะ ไม่ว่าหนุ่มว่าแก่ก็จะต้องตาย พอตายอย่างนี้น่ะ บางทีเราไปทำศพเพื่อน แต่เราก็ไม่ได้นึกว่าเออต่อไปเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเราไม่ได้นึก อันนี้จดหมายฉบับที่หนึ่ง จดหมายฉบับที่สองนั่นก็คือท่านบอกว่า เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะ นะ เพื่อนลูกพี่ ลูกพี่ลูกน้อง ของเด็กหนุ่มคนนี้นะ ตายลงไปใช่ไหมนะ เด็กหนุ่มก็บอกว่าใช่ครับ นั่นเป็นจดหมายฉบับที่สอง คนใกล้ชิดเราตายเนี่ย แสดงว่ายมพบาลมาเตือนแล้วว่าต่อไปเธอก็ต้องตายเหมือนกัน นะลูกพี่ลูกน้องสุดท้ายจดหมายฉบับที่สามเป็นยังไงบอกว่าไม่นานมานี้ เพื่อนเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นนะไปเล่นระเบิด แกะระเบิดเล่น ตายไปสองสาหัส อีกสองไปอยู่โรงพยาบาล อันนั้นเป็นจดหมายฉบับที่สาม ฉะนั้นจดหมายยมพบาลที่จะเตือนเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกันหมดนะ แล้วแต่ อย่างบางท่านก็ให้เข้าไปโรงพยาบาล ไปนอนอยู่ตั้งหลายวันอันนั้นก็เหมือนกันนะ เป็นจดหมายเตือนว่าคนเราเนี่ยเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นะบางคนก็นึกได้นะ ตอนที่ไม่สบาย นะป่วย นะนึกได้พอออกจากกรรมออกออกจากโรงพยาบาลแล้ว อะไรที่ไม่ดีก็จะทิ้งนะสุรา ที่เคยกินก็จะละบุหรี่ที่เคยกินก็จะละ แล้วก็อยากจะเข้ามาปฏิบัติกรรมฐานอยากจะไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้บางคนก็มีนะ อันนี้เขาเรียกว่า จดหมายจากโยมพบาลเตือนเรา ฉะนั้นให้โยมดูนะในชีวิตของโยมทั้งหลายเนี่ย เท่าที่ผ่านมาเนี่ยได้รับจดหมายเตือนหรือยัง ฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองฉบับที่สามแล้วแต่คนหนุ่มคนแก่นะ อะไรก็ตามที่จวนเจียนจะตายหรือว่าอะไรก็ตามที่เรามีประสบการณ์ เห็นเพื่อนตายก็ดีนะเห็นคนข้างบ้านตายก็ดีเห็นพ่อเห็นแม่เราตายก็ดีนะ ต่อไปเราต้องน้อมจิตว่าเออต่อไปเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเนี่ย แล้วเวลาที่เรามีอยู่นี้นะ เราควรจะทำยังไงจะใช้ชีวิตอย่างไร นะอันนั้นก็ขอให้ทุกคนได้พิจารณาโดย โดยสรุปแล้วก็คือพวกเราอย่าได้ประมาทนะ นะอย่าได้ประมาทในชีวิตอย่าไปคิดว่าคนเราจะต้องตายเมื่ออายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่านะ ตอนนี้มันไม่เลือกแล้ว เด็กก็ตายแก่ก็ตาย บางทีไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนอนอยู่เฉยๆก็ตาย แล้วก็ตายได้ทุกขณะด้วย ดังนั้น ความดีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำนะให้รีบทำนะความชั่วอะไรที่เราทำอยู่เป็นประจำนะทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีนะพยายามลดละแล้วก็เลิก อันนี้ก็จะทำให้เรา เขาเรียกว่าพัฒนาชีวิตดีขึ้น